โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยอย่างเราเนี่ยนะครับ เป็นคนทำหนังสือแต่งตั้งเองนะครับ ส่วนนายจ้างเขาก็มีหน้าที่แค่เซ็นรับทราบนะครับ เซ็น เซ็นในเอกสารหนังสือแต่งตั้งนะ กฎหมายบอกว่าให้นายจ้างนะครับ ให้นายจ้างแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย แล้วก็แจ้งขึ้นทะเบียนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย แบบฟอร์มการแต่งตั้งไม่ได้มีแบบฟอร์มตามกฎหมายกำหนดนะครับ ร่างขึ้นมาเองได้ เขียนขึ้นมาเองได้นะครับ หรือใครคิดไม่ออกว่าจะเขียนยังไง ก็ ไปดูตัวอย่างนะ search ใน Google นะครับ ตัวอย่างหนังสือแต่งตั้งจป.เพียบเลยนะครับ ไปเลือกเลยว่าชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมา แล้วก็มากรอกรายละเอียดเสร็จแล้วก็อันนี้สำคัญเลยต้องให้นายจ้างเซ็นในหนังสือแต่งตั้งนั้นนะครับ ถึงหนังสือถึงจะแต่งตั้งถึงจะ ครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับ เสร็จแล้วหลังจากแต่งตั้งเสร็จแล้วกฎหมายก็บอกว่านายจ้างต้องขึ้นทะเบียน เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน นะครับ แต่งตั้งแล้วก็ขึ้นทะเบียน จัดให้มีแต่งตั้งแล้วก็ขึ้นทะเบียนนะ ไอการขึ้นทะเบียนเนี่ยสำคัญนะครับ หนังสือ เอ่อขึ้นทะเบียนจป.เนี่ยเป็นเอกสารที่เป็นแบบฟอร์มที่ออกแบบโดยกฎหมายนะครับ คล้ายๆพวกปจ.นะ ปจ.หนึ่ง ปจ.สอง คล้ายๆพวกเนี้ย คล้ายๆสอหนึ่ง สอสองเนี่ยนะครับ ก็เป็นหนังสือที่ออกแบบตามกฎหมาย ตอนนั้น ร่างเองไม่ได้ ต้องใช้หนังสือ แบบฟอร์มตามกฎหมายกำหนดนะครับ ดาวน์โหลดได้ที่กรม เอ่อ กองความปลอดภัยแรงงานนะครับ เอ่อ มันจะอยู่ในประกาศกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการ แต่ง เอ่อ แต่งตั้งขึ้นทะเบียนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน นะครับ นะ ก็หรือเว็บ เว็บไซต์อื่นก็ได้ที่น่าเชื่อถือนะครับ เว็บไซต์เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะ สสปท เอ่อ สมาคมความปลอดภัยนู่นนี่นั่น เขาก็จะอัปเดตตลอดนะครับ นะ ก็ หนังสือแต่งตั้งเป็นแบบฟอร์มตามกฎหมายนะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับ กรอกง่ายนะครับ เขาจะบอกเลยให้กรอกอะไรมาก เลขบัตรประชาชน ชื่อนามสกุล อะไรประมาณนี้แหละ เราก็กรอกไป แล้วก็ในท้ายๆของหนังสือก็จะระบุว่าให้เราแนบอะไรไปบ้าง นะครับ กรณีคนที่เคย เคยขึ้นทะเบียนมาแล้วนะครับ ก็อาจจะแนบหลักฐานการขึ้นทะเบียนจากที่เดิมนะครับ หรือสำหรับใครที่ไม่เคยขึ้นทะเบียนนะ ก็อาจจะแนบวุฒิบัตรที่ไปอบรมตามกฎหมายใหม่ กฎหมายปีหกห้าเนาะ นะครับ อืม นั่นแหละ แล้วก็ อะไรอะ บาง บาง บางตำแหน่งนะ บางจป.บางระดับเขาจะขอแนบตัวทรานสคริปต์ด้วยตัววุฒิการศึกษาด้วยนะครับ ถ้าบาง บางตำแหน่งบางระดับเขาก็ไม่ได้ขอแนบนะครับ ส่วนเรื่องของสำเนาบัตรประชาชน นะครับสมัยก่อนเนาะตามกฎหมายเก่าเนี่ยเขาเขาขอนะแต่กฎหมายใหม่เนี่ยไม่ต้องแนบแล้วเพราะว่ามันมีมันจะมีเรื่องของ พี ดี พี เอ เนาะ พี ดี พี เอ พรบ เอ่อความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเขาก็ไม่เอาแล้วเพราะว่าเรากรอกเลขบัตรประชาชนเราไปแล้วเขาสามารถที่จะไปคีย์ในระบบแล้วก็ดูได้เลยว่าเรามีตัวตนจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับนะสรุปให้อีกทีหนึ่งเนาะนะหนังสือแต่งตั้งจป เราทำเองได้นะนะครับแต่บอกนายจ้างก่อนนะบอกผู้บริหารก่อนว่าเออพี่ครับมันต้องมีการแต่งตั้ง เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยนะเนี่ยแต่งตั้งแล้วก็ขึ้นทะเบียนด้วยถึงจะถูกต้องตามกฎหมายนะครับเราก็ทำหนังสือแต่งตั้งแล้วก็ให้ผู้บริหารหรือว่า นายจ้างนะครับในกรณีที่นายจ้างเป็นผู้บริหารเองนะครับเขาเซ็น ในหนังสือแต่งตั้งเสร็จแล้วก็ไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มการขึ้นทะเบียนจป มานะครับแล้วเราก็กรอกข้อมูลในแบบฟอร์มแล้วก็แนบเอกสารแนบไปเอกสารแนบมีอะไรบ้างมันจะระบุในแบบฟอร์มอยู่แล้วว่าเอกสารแนบต้องใช้อะไรบ้างนะครับเราก็แนบเอกสารไปเสร็จแล้วเราก็ไปที่ ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่เราสังกัดอยู่นะครับถ้าอยู่ในกรุงเทพเขาเขาจะเรียกสรพนะครับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพื้นที่นะครับเราอยู่เขตไหนก็ไป search ดูสมมติว่าเราอยู่เขตราชบูรณะ นะอยู่เขตบางกะปิเราก็ไป search ดูว่าเขตเนี้ยมันเป็นพื้นที่ไหน นะครับสมมติว่าอยู่พื้นที่สี่อ่ะอย่างผมไปขึ้นล่าสุดก็ไปขึ้นที่บางกะปิบางกะปิก็เป็นสรพสี่นะพื้นที่สี่นะผมก็เอา เอกสารตัวเนี้ยไปที่สรพสี่นะครับหรือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดนะต่างจังหวัดอ่าอย่างเช่นผมอยู่สมุทรปราการนะครับเขาก็จะเรียกสสคสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัด นะครับ ผมก็ไปที่สสคสมุทรปราการเสร็จแล้วก็เอาหนังสือ แต่งตั้งหนังสือแจ้งขึ้นทะเบียนนะครับไปยื่นที่ ที่หน่วย กองเอ่อหน่วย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 งานที่เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยอาชีวะอนามัยสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับเขาจะมีป้ายบอกนะถ้าไปไม่ไม่เคยไปก็ถามเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับว่าจะมาขึ้นทะเบียนจปนะกองความปลอดภัยอยู่ตรงไหนนะครับเขาก็เดี๋ยวเขาชี้ให้เองแหละแล้วก็ไปปุ๊บก็ไปยื่นเอกสาร นะส่วนใหญ่เขาจะมีป้ายชี้บอกนะมีป้ายชี้บอกว่า งานขึ้นทะเบียนจป งานงานด้านแรงงานงานด้านประกันสังคมอ่ะเขาจะอยู่ด้วยกันนะเขาจะอยู่ด้วยกันบางที่นะครับก็จะมีป้ายบอกเราให้เราไปทางไหนเสร็จแล้วเราก็ไปยื่นเอกสารแล้วก็ บอกว่ามาขึ้นทะเบียนจปครับ มาขึ้นทะเบียนจปครับอ้อผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งตอนไปขึ้นทะเบียนนะครับให้ปริ้น เอกสารมา เอกสารแจ้งขึ้นทะเบียน นะครับ เอกสารแจ้งขึ้นทะเบียนนะไม่ใช่หนังสือแต่งตั้งนะเอกสารแจ้งขึ้นทะเบียนมามาสองใบ นะครับใบแรกเราให้เขาไปเลยนะครับให้เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่สสคไปเลยนะครับอีกใบหนึ่งเราให้เขาสแตมป์ สแตมป์ว่าได้รับเอกสารแล้ว นะครับ นะเพื่อที่ว่าเราจะได้เก็บหลักฐานตัวนั้นมาไว้กับเรากรณีมีการตรวจสอบนะจากหน่วยงานราชการหรือว่ากรณีมี audit จากลูกค้านะครับกรณีที่เรายังรอรอเลขเนี่ยพอเราไปขึ้นทะเบียนเสร็จปุ๊บเนี่ย เอาหนังสือแต่งตั้งไปยื่นเอาหนังสือการแจ้งขอขึ้นทะเบียนไปยื่นปุ๊บเนี่ยนะครับ เราจะอาจจะยังไม่ได้เลขทะเบียนทันทีนะครับเขาจะแจ้งมาทีหลังเขาจะแจ้งมาทีหลัง นะบางทีก็เร็วบางทีก็ช้าแล้วแต่หน่วยงานแต่เดี๋ยวนี้มันสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกองความปลอดภัยแรงงานได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่สสคหรือว่ากรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเนี่ยนะครับเราสอบถามเจ้าหน้าที่เขาดูก่อนก็ได้ว่า เลขทะเบียนจปเนี่ยหลังจากที่เราขึ้นทะเบียนไปแล้วเนี่ยประมาณกี่วันจะได้นะครับเพราะแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันนะเพราะแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันบางที่เร็วบางที่ช้าบางที่ก็ได้เลยนะครับเขาทำงานช้าเร็วไม่เหมือนกัน นะครับขึ้นอยู่กับบริบทองค์กรเขานะแต่ละหน่วยงานนะครับเราก็ถามเขาเลยเจ้าหน้าที่แรงงานเราถามเขาได้หมดครับไม่ใช่เจ้าหน้าที่เจ้าที่ตรวจความปลอดภัยเราถามเขาได้หมดว่าอ๋อแล้วผมจะได้เลขอีกอีกประมาณกี่วันครับผมจะได้เลขทะเบียนจปแล้วผมดูได้ทางไหน นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะเป็นเขาจะมีหนังสือ หนังสือตอบรับมานะครับเป็นตราคุดเลยนะเป็นตราคุดตอบรับมาให้ที่บริษัทเราเลยว่าเราได้ดำเนินการขึ้นทะเบียนให้ท่านแล้วนะโดยขอแจ้งเลขทะเบียนจปของบริษัทท่านดังนี้จปหัวหน้างานกี่คนเลขทะเบียนอะไรจปเทคนิคกี่คนเลขทะเบียนอะไรนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยที่ผมเคยไปขึ้นล่าสุดเนี่ย พอ พอไปขึ้นเสร็จปุ๊บนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าอ๋อไปดูที่ส่วนกลางได้เลยส่วนกลางก็คือเว็บไซต์ของกองความปลอดภัยแรงงานนะครับหรือ e-service นั่นเองนะครับส่วนวิธีการที่เราจะสามารถมีเขาเรียกอะไรอ่ะมี password ในการเข้า e-service ได้เนี่ยนะครับลองถามเจ้าหน้าที่เขาดูนะครับเพราะว่าผมก็ ผมไม่ได้มี password เป็นของตัวเองแต่ว่าที่บริษัทผมอ่ะจะมีจปวิชาชีพนะผมก็เอา password ของจปวิชาชีพเนี่ยเขาเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูผมมีหลายหน่วยงานนะผมเป็นจปของหน่วยงานแห่งหนึ่งบริษัทผมมีหลายหน่วยงานนะแต่มีมี password เอ่อเลขเดียวนะครับก็ใช้ password เดียวกันเข้าเข้าไปดูเลขทะเบียนจป นะครับนะก็เข้าไปก็ง่ายดีนะพอคลิกเข้าไปปุ๊บไปดูงานทะเบียนจปก่อนก็จะเห็นเลขเราโชว์เลยว่าเราขึ้นทะเบียนแล้วเลขทะเบียนจปนี้เราก็สามารถที่จะปริ้นเอาตัวนั้นออกมาเก็บไว้ได้หรือ save ไว้ในรูปแบบของ e-file ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นลองพอไปขึ้นทะเบียนเสร็จก็ลองสอบถามเจ้าหน้าที่ดูเนาะว่าเลขทะเบียนจะได้ตอนไหนจะดูยังไงหรือถ้าเราจำเป็นต้องสมัครใช้ e-service เนี่ยเราต้องสมัครยังไงนะครับสอบถามเขาได้นะเจ้าหน้าที่เขาให้คำแนะนำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสรุปอีกทีหนึ่งก็คือหนังสือจปเราทำเองได้ให้นายจ้างเซ็น หนังสือแต่งตั้งเราทำเองได้ให้นายจ้างเซ็นนะครับส่วนหนังสือการแจ้งขึ้นทะเบียนก็จะไปดาวน์โหลดมาแบบฟอร์มตามกฎหมายกรอกเสร็จแล้วก็ให้นายจ้างเซ็นเหมือนกันนะหนังสือแจ้งการขึ้นทะเบียนให้นายจ้างเซ็นเสร็จแล้วเอาสองตัวเนี้ยไปแจ้งขึ้นทะเบียนกับ กรมสวัสดิการสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานที่เราสังกัดอยู่พื้นที่จังหวัดนะครับเสร็จแล้วก็ รอเลขทะเบียนนะครับโดยวิธีการได้มาซึ่งเลขทะเบียนก็ถามเจ้าหน้าที่เขาเพิ่มเติมก็ได้อะเท่านี้เราก็จะปฏิบัติได้ถูกต้องตามกฎหมายว่าด้วยเรื่องของการขึ้นทะเบียนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานแล้วนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติม inbox หรือว่าคอมเมนต์ ในคลิปได้นะครับ